นี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จิบจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่คลาฉันต้องรวย ดีๆเฮงเฮงรวยรวยทุกอย่างมาช่วยรวยกันทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกนี่ค่ะ มาเจอกับครูนกหรือมิสแกลนค่ะ ที่หน้าเพจครูนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาล <laughs> ปีนี้ปีของเรา ขอบคุณนะคะ กัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะเข้ามาย้อนคลิปครูนกเยอะมากๆนะคะ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จิบจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่คลาฉันต้องรวยเลิศเลิศค่ะ ก่อนอื่นอ่ะครูนกนะคะเป็นทำงานเป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ เคยทำงานประจำมาก่อน ตอนนี้ได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครูนกได้เห็นเทรนด์ของโลกที่มาแรงมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือออนไลน์ค่ะ เทรนด์ของโลกค่ะคุณขาคุณฟังไม่ผิดค่ะ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่ตอนนี้คุณมาถูกทางแล้วนะคะ โอ้โหบอกเลยว่าทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะคะเพจ Marketplace ต่างๆ หรือว่า Shopee Lazada ต่างๆ นั่นคือช่องทางการทำเงินนะคะ นั่นคือช่องทางออนไลน์ของเรามากๆเลย คือคุณนกเนี่ยเห็นเทรนด์ของโลกว่าเฮ้ยออนไลน์จะอยู่กับเราเป็นร้อยๆปี ออนไลน์เนี่ยเขาเข้ามามีอิทธิพลกับตัวเรามากๆเลยใช่ไหมไม่ว่าเราจะสั่งของอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอยู่บนโลกออนไลน์ใครๆเขาก็จับมือถือใครๆเขาก็เล่นมือถือนะในวันนี้ค่ะคุณนกเห็นว่าอุ๊ย ฉันเนี่ยได้ศึกษาเทรนด์ของโลกแล้วว่าเฮ้ยทำออนไลน์เนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วเพราะเราทำงานประจำเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์นะคะมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าฉันเนี่ยจะทำงานประจำไปตลอดชีวิตแล้วฉันต้องทำงานแบบว่ารอเกษียณรอรับเงินบำเหน็จบำนาญกระบอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่ฉันไม่เอาแบบนั้นคุณนกก็เลยตัดสินใจนะคะลาออกเลย ลาออกแล้วตอนที่เป็นทำงานประจำนะคะคุณนกก็ทำธุรกิจออนไลน์ควบคู่กันไปค่ะปรากฏว่าธุรกิจที่คุณนกทำมันก็ปังด้วยนะคะธุรกิจออนไลน์ที่คุณนกทำเนี่ยมันแซงเงินเดือนนะคะไปนานมากๆเลยเห็นไหมแซงเงินเดือนนั่นแสดงว่าออนไลน์ที่คุณนกทำนะคะมันสามารถสร้างรายได้ได้แล้วทำให้เรา พลิกชีวิตได้เลยฉะนั้นอาชีพที่หนึ่งเลยนะคะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่านะคะเป็นอาชีพที่ทำให้คุณพารวยในยุคโควิดแบบนี้บอกเลยว่านะคะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดปัญหาตกงานปัญหาโอ้โหโรคระบาดต่างๆมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ นะคะมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมปัจจัยปัญหาเหล่านี้ได้ทุกคนเจอเหมือนกันเลยนะคะไม่มีใครไม่เจอปัญหาเหล่านี้สวัสดีคุณหะไทยนะคะคุณหะโอ้ไม่ใช่คุณหะไทยการเนาะขอบคุณมากเลยนะคะคุณคือคนที่โชคดีที่จะได้รู้เทรนด์ของโลกนะคะเพราะอะไร คือทุกอย่างมันอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเนาะ ช่วงโควิดคนก็อยู่บ้านและคนอยู่บ้านคนไม่ได้ไปไหนฉะนั้นเรามารู้ว่าเฮ้ยธุรกิจอะไรที่จะทำให้เราปังในยุคออนไลน์แบบนี้นะคะธุรกิจที่หนึ่งเลยนะคะนั่นก็คือธุรกิจเกี่ยวกับน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับโควิดนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นแมส หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเห็นไหม ในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเข้ามาเสมอถ้าเรามองเห็นเราก็จะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ในยุคโควิดแบบนี้ มีคนนะคะร่ำรวยจากการขายแมสขายแอลกอฮอล์ขายน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดเห็นไหม ในเศรษฐกิจแบบนี้มันมีคนรวยขึ้นเสมอนะคะนี่คืออาชีพที่หนึ่งนะคะคืออาชีพเกี่ยวกับโควิดนะคะ สองค่ะ นะคะบางทีนะคะคุณก็เคยเป็นหมอมาก่อนเนาะเคยเป็น พยาบาลมาก่อนที่ราคาขอบคุณเปิดพัดลมให้หน่อยค่ะ เคยทำงานเป็นพยาบาลมาก่อนนะคือพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ย ก็มีผลต่อกับเรามากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น แมสนะคะ อะไรอีกนะ ที่วัดอุณหภูมินะคะที่วัดอุณหภูมิเนี่ยทุกคนจะต้องมีทุกๆสำนักงานอยู่แล้วปรากฏว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์น่ะโอ้โหปังมากๆเลยนะคะในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ธุรกิจที่2นะคะอาชีพที่2ที่ทำให้เรารวยคืออาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะก็คือขายของออนไลน์ทุกวันนี้คนนะคะอยู่บนโลกออนไลน์แล้วคนไม่ไปเที่ยวห้างแล้วนะคะฉะนั้นเม็ดเงินต่างๆก็จะอยู่บนโลกออนไลน์มันเป็นโอกาสของแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ที่จะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เรามีสินค้าอะไรเราก็สามารถขายบนโลกออนไลน์ได้เห็นไหมคนท่องบนโลกออนไลน์มากกว่านะคะมากกว่าออฟไลน์แล้วทีนี้เพราะอะไรออนไลน์มันสะดวกไงอยากรู้สินค้าตัวไหนก็ search เข้าไปตรง Shopee Lazada นะอยากได้ไม้กวาดอยากได้เสื้ออยากได้ที่วางรองเท้าอะไรเงี้ยเราก็แค่ search เข้าไปค่ะ search เข้าไปใน Lazada เราก็เจอแล้วจริงไหมแล้วก็มีหน้าที่โอนเงินอย่างเดียวแล้วก็เปรียบเทียบราคาร้านไหนถูกกว่าร้านไหนดีกว่าอะไรเงี้ยนอนอยู่บ้านจิ้ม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 มือถือ รับเงินเห็นไหมธุรกิจออนไลน์จึงมาแรงมากๆนะคะในยุคโควิดแบบนี้หลายคนอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรตกงานมาหลายเดือนธุรกิจออนไลน์นะคะเป็นธุรกิจที่มาแรงมากๆเลยคุณลองหาว่าเฮ้ยคุณเหมาะกับธุรกิจไหนนะคะ ธุรกิจที่3นะคะอาชีพที่3คือการบริการบนโลกออนไลน์บริการอะไรบ้างเช่นบริการดูแลเพจยิงเพจยิง ad ดูแล ตอบเพจอะ marketing ต่างๆเห็นไหมเขาเรียกว่าบริการออนไลน์อยู่ที่บ้านค่ะเรามีหน้าที่ เป็นผู้ดูแลเพจอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นผู้ดูแลเพจเป็นแอดมินให้กับเพจนั้นเพจนี้รับรายได้อยู่ที่บ้านไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำแล้วก็แค่ลงทุนแค่ตัวเรานี่แหละนะลงทุนกับมีโทรศัพท์แล้วก็มีสัญญาณมือถือนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ตอบแชทลูกค้าอยู่บ้านเห็นไหมเนี่ยอาชีพเนี้ยบอกเลยว่าปังมากๆเลยนะคะเพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เนี่ยเขา ขายของดีมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็หลายคนก็มีหลายเพจมีหน้าร้านหลายร้านอย่างเงี้ยตอบแชทไม่ทันคุณก็ไปทำอาชีพนะบริการออนไลน์แบบนี้ได้นะคะส่วนอาชีพที่4นั่นก็คือแอดมินออนไลน์นะคะหรือว่ารับจ้างลงสินค้าใน Shopee Lazada คือร้านค้าบางร้านเนี่ยนะคะบางทีเปิดหน้าร้านมันไม่มีลูกค้าเข้าร้านฉะนั้นการเอาสินค้าลง Shopee Lazada เนี่ยหรือว่าลง Marketplace หรือว่าลงช่องการตลาดอื่นๆเนี่ยมันเป็นโอกาสทางเลือกของผู้ประกอบการนะคะเขาก็จะหาคนที่แบบเฮ้ยรับจ้างเอาสินค้าลง Shopee ไหมเอาสินค้าลง Lazada ให้หน่อยถ้าเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญเรื่อง Lazada Shopee อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถสร้างรายได้ปังๆเป็นอาชีพเลยนะเพราะแน่นอนนะคะหน้าร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีสินค้าแค่ตัวเดียวอย่างแน่นอนเขามีสินค้าหลายตัว มีสินค้าหลายตัวมากบางคนเป็นห้างเลยเราแค่รับจ้างนำสินค้าลง Shopee น่ะก็เป็นรายได้เห็นไหม เข้าสร้างรายได้เข้ากระเป๋าเราแบบง่ายๆเราแค่ มีโทรศัพท์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเรานี่แหละนะคะเอาสินค้าไปขายใน ให้กับผู้ประกอบการเนาะเนี่ยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพรับจ้างแพ็คของหรือว่าแอดมินอะไรเงี้ยก็ปังนะคะสร้างรายได้เข้ากระเป๋าอย่างรัวๆเลยนะคะเพราะว่าธุรกิจออนไลน์นี้มาแรงเนาะส่วนอาชีพที่5ก็คืออาชีพเป็นครูสอนออนไลน์นะคะสอนออนไลน์หรือว่าการเรียนออนไลน์ทุกวันนี้ อะไรก็อยู่บนโลกออนไลน์นะคะเรียนผ่านมือถือค่ะแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราจะเรียนคอร์สอะไรก็แล้วแต่เรียนพิเศษอะไรเงี้ยเราต้องไปเรียนที่ห้างไปเรียนที่โรงเรียน กวดวิชาใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ค่ะการเรียนอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเด็กนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วครูก็เปิดคอร์สสอนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะมีสอนออนไลน์วิชา สร้างชีวิตวิชาเอาสินค้าลงวิชายิง ad วิชาการแต่งรูปวิชาการทำวิดีโอเห็นไหมก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งเข้ากระเป๋าเราแบบรัวๆนะคะอันนี้คืออาชีพที่5นะคะก็คือเป็นครูสอนออนไลน์เห็นไหมอยู่ที่บ้านง่ายเห็นไหมไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะแล้วทุกวันนี้ทุกคนมีมือถือทุกคนมีคอมพิวเตอร์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้าน แค่ส่งลิงก์นะคะเข้าไปเรียนในโปรแกรม Zoom นะคะสามารถเขาจะเรียนผ่านโปรแกรม Zoom เนาะเรียนหลายๆคนเป็นคลาสใหญ่ได้ แค่ครูผู้สอนอยู่ที่บ้านนะคะทำสื่อการสอนให้มันสวยๆอะไรเงี้ยเนี่ยง่ายไหมเนี่ยคืออาชีพที่สามารถสร้างรายได้ในช่วงโควิดนะคะ อาชีพที่6ค่ะคืออาชีพเขียนนิยายออนไลน์อันนี้ก็เป็นอาชีพที่มาแรงเหมือนกันเนาะนะหลายคนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยอาชีพเขียนนิยายออนไลน์นี่เป็นยังไงแต่มันจะเป็นเฉพาะกลุ่มที่เขาชอบอ่านนิยายบนออนไลน์ออนไลน์ที่เป็นเว็บต่างๆน่ะนั่นแหละมันจะมีเฉพาะกลุ่ม พอคนที่เขาติดนิยายเนี่ยเขาก็จะอ่านนิยายโดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่คุณเป็นนักเขียนนิยายเก่งอ่ะคุณก็เอาลงออนไลน์เอาลงเว็บไซต์ได้เลยนะคะต่อมาอาชีพที่7นะคะคืออาชีพเย็บหน้ากากผ้าขายหรือแบบที่ป้องกันโควิดนะคะเนี่ยก็มาแรงนะคะประดิษฐ์ เครื่องมือต่างๆที่ป้องกันโควิดอันนี้หน้ากากอนามัยเนาะที่แบบเอาผ้ามาทำอันนี้ก็เข้ากับกระแสโควิดพอดีเลยเห็นไหมก็เป็นอาชีพได้นะคะ อาชีพที่ 8 คืออาชีพส่งอาหารหรือว่า Delivery นั่นเองไม่ว่าจะเป็น Line Man เอ่ยนะคะใจดีเอ่ย อะไรอีกนะที่เขาส่งอาหาร Delivery อ่ะนั่นแหละ ที่ดังๆคือ Line Man ใช่ไหมเราสั่งสินค้าเราอยากกินอาหารร้านนี้น่ะในภายในละแวกแถวแถวอำเภอที่เราอยู่นะคะแต่เราไม่อยากออกไปข้างนอกอ่ะนะคะ ขี้เกียจออกไป เปลืองน้ำมันรถบ้างแหละกลัวฝุ่นบ้างแหละกลัวเชื้อโรคบ้างแหละแล้วก็แค่สั่งเข้าไปร้านค้าตรงนี้ แล้วมันก็จะมีอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คืออาชีพขนส่ง Delivery นะเห็นไหมอาชีพนี้มาแรงมากๆเลยนะคะสร้างยอดขายวันหนึ่งนะคะหลายล้านกันเลยทีเดียวเนี่ยค่ะบอกเลยว่าต้องขอบคุณโควิดเนาะที่มันทำให้เราแบบว่าพลิกชีวิตได้ในยุคออนไลน์แบบนี้อุ้ย LINE MAN นี่บอกว่าใครที่มีมอเตอร์ไซค์หน่อยนะคะก็เป็นสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะวันหนึ่งก็หลายพันเลยทีเดียวนะคะส่วนอาชีพที่ 9 นั่นก็คือปิ่นโตออนไลน์นั่นเองนะคะก็แบบเป็นปิ่นโตเกี่ยวกับอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรต้านโรคอะไรเงี้ยหรือว่าอาหารสมุนไพร เพื่อต้านเชื้อโรคโควิดอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดนะคะก็เป็นอาชีพได้นะคะปิ่นโตออนไลน์นะคะแล้วก็แค่คลิกสั่งซื้อนะคะอาหารเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยมันคืออาชีพบนโลกออนไลน์นะคะส่วนอาชีพที่ 10 ก็คือรับจ้างทั่วไปค่ะเช่นรับจ้างส่งเอกสารนะหรือว่า บางคนอะขี้เกียจไปต่อทะเบียนรถอะ ก็มีอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นคืออาชีพ รับจ้างไปต่อทะเบียนรถอะไรเงี้ยนะคะง่ายไหมทุกวันนี้สะดวกสบายมากแค่มีมือถือกับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเครื่องเดียวนะคะแค่จิ้มแค่เราบอกความต้องการว่าเราต้องการอะไรอ่ะมันจะมีอาชีพนั้นเกิดขึ้นเลยมีอาชีพเดินเอกสารให้กับเราได้นะคะส่งประกันอะไรเงี้ยมีหมด นะคะอาชีพที่ 11 คือยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์นี่เป็นอาชีพบนโลกออนไลน์แบบสร้าง passive income ได้ 100% วันนี้เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอะชอบไหมชอบที่จะทำเป็น YouTube ไหมทุกคนมีช่อง YouTube ไหมถ้าไม่มีไปสร้างช่องนะ ถ้าเราจะทำอาชีพบนโลกออนไลน์แบบยูทูบเบอร์เนี่ยมันสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเราเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะต่อเดือนเป็น passive income ได้นะคะคุณไปดูนักยูทูบเบอร์นะคะของเมืองไทยดังๆนะคะเก๋ไก่สไลเดอร์บี้เดอะสตาร์ อย่างเงี้ยเขา ได้รับรายได้จากคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยนะคะเป็นร้อยๆล้าน แล้วเขาก็โด่งดังมากๆเลยนะคะเห็นไหม นั่นหมายความว่าในยุคออนไลน์แบบนี้คนอยู่บ้านคุณลุกขึ้นมาสร้างช่องตัวเองสร้างคอนเทนต์ที่มันเป็นประโยชน์ให้กับคนนะคะทำเช่นรีวิวอาหารก็ได้ หรือว่าทำคลิปแกล้งแฟนหรือว่าทำคลิปตลกตลกเพราะว่าคนทุกวันนี้คนเครียดเยอะเนาะคนก็ มองหาอะไรที่มัน ตลกตลกอ่ะที่มันเฮฮาอะไรเงี้ยคุณลองทำคลิปที่มันสร้างสรรค์ นะคะที่มันสร้างเสียงหัวเราะได้อ่ะมันก็จะทำให้คลิปปังได้ นะคอนเทนต์เกี่ยวกับ การรีวิวอาหารเกี่ยวกับสุขภาพหุ่นอะไรเงี้ยดูแลหุ่นสุขภาพอะไรเงี้ยหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ยแม่และเด็กอะไรเงี้ยได้หมดเลยเอาที่เราชอบว่าเฮ้ยเราถนัดเกี่ยวกับแบบไหนแล้วก็หาตัวเองให้เจอแล้วเราก็ทำเป็นยูทูบเบอร์สร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะบอกเลยว่ายูทูบเบอร์เนี่ย เงินเข้าทุกเดือนนะคะ5หลัก6หลัก7หลัก นะแล้ว1คลิปเนี่ยมันก็ทำงานให้กับเราตลอดเวลาสร้างรายได้เม็ดเงินนะอยู่ตลอดวินาทีทั้งยามหลับยามตื่นอันนี้คืออาชีพยูทูบเบอร์นะคะต่อมานะคะอาชีพที่ 12 ก็คืออาชีพการขายประกันนะคะอาชีพขายประกันเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องโควิดนะคะซื้อประกันโควิดอะไรเงี้ยนะก็คนที่ทำงานประกันที่ขายประกันน่ะโควิดก็รับรายได้เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันเพราะทุกคนเป็นห่วงสุขภาพเนาะมันก็จะมีคนที่มีทุนที่พร้อมจะซื้อประกันนะคะมันก็จะมีคนที่พร้อมจ่ายเขาก็ไม่อยากให้ครอบครัวเขาป่วยอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อประกันเห็นไหมรายได้อาชีพมันก็เพิ่มขึ้น ในยุคโควิดมันก็จะมีในทุกๆวิกฤตมันก็จะมีโอกาสเข้ามาแบบนี้แหละนะคะถ้าเรามองหาเราก็จะมองเห็นนะคะส่วนอาชีพที่13คืออาชีพคอร์สออนไลน์นั่นเองบางคนก็เป็นครูนะคะเป็นโค้ชสอนเปิดสอนคอร์สออนไลน์นะคะวิชาการสอนออนไลน์การยิง ad การเอาของลงเพจการ โพสต์การสร้างช่องอะไรก็แล้วแต่นั่นคือเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่คนที่เชี่ยวชาญหรือว่า expert ด้านนั้นนะคะเขาก็จะสร้างคอร์สออนไลน์คนก็จะแห่กันไปเรียนเพราะทุกคนอยากจะเก่งการตลาดอยากจะเก่งออนไลน์อยากจะมีอาชีพติดตัวจริงไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรา expert เราเก่งเรามีความเชี่ยวชาญด้านนั้นๆมันก็สามารถสร้างเป็นรายได้เป็นอาชีพบนโลกออนไลน์ในยุคโควิดได้นะคะเพราะทุกวันนี้คน วิ่งเข้าหาการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองการต่อยอดธุรกิจ วิ่งเข้าหาอะไรที่มันจะทำให้เขาไปต่อได้ฉะนั้นคุณทำคอร์สเรียนเนี่ย สร้างที่มันเกี่ยวกับแก้ปัญหาให้กับคนส่วนมากมันจะทำให้คุณรวยขึ้นนะคะ อาชีพที่14คือการขายเครื่องออกกำลังกายนั่นเองโอ้ยแต่ก่อนนี้ฮิตมากนะคะฮิตฟิตเนสมากฟิตเนสเนี่ยเกิดขึ้นยังกระดอกเห็ดจริงไหมแล้วทีนี้พอมันเกิดโควิดขึ้นมาค่ะคนก็กลัวโควิดจะไปอยู่กับฟิตเนสบ้างแหละกลัวโรคร้ายต่างๆตามมาคนก็ไม่กล้าออกจากบ้าน แล้วคนที่เขารักสุขภาพจริงๆเนี่ยคนที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยเขาก็ต้องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านแหละนะคะคนเหล่านี้เขาจะมีนิสัยหรือว่ามีวินัยในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองหุ่นอ้วนเลยเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองมีหน้าท้องที่มันอ้วนอ่ะไม่ยอมให้น้ำหนักขึ้นก็ว่าอย่างนั้นก็ได้เขาจะออกกำลังกายอยู่ที่บ้านฉะนั้นอาชีพที่จะมาทำให้คุณร่ำรวยในยุคโควิดนั่นก็คืออาชีพขายอุปกรณ์ ออกกำลังกาย นะคะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของคุณก็คือคนที่ออกกำลังกายฟิตเนสแน่นอนเขาก็ต้องมีอุปกรณ์ไว้ฟิตเนสอยู่ที่บ้านนะคะฉะนั้นนี่ก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเราในยุคโควิดได้นะคะบางคนอาชีพที่15นั่นก็คืออาชีพเกี่ยวกับเทรนเนอร์นั่นเองนะคะเทรนเนอร์ออนไลน์หรือว่า Delivery นั่นเองไม่ว่ายุคโควิดแบบนี้ค่ะคนก็ยังรักสุขภาพอยู่นะคะคนก็ยังห่วงสวยอยู่ ฉะนั้นคนชอบความสะดวกสบายจริงไหมอาชีพเทรนเนอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบ ให้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะเทรนเนอร์ออนไลน์ทุกวันนี้คนไลฟ์สดนะคะหรือว่าทำมีกลุ่มมี Facebook อะไรก็แล้วแต่เขาจะไลฟ์สดกันนะไลฟ์สดแบบไลฟ์เห็นกันสดๆเลย นะมีกลุ่มมีวิดีโอการเป็นเทรนเนอร์ก็เหมือนกันก็คือการ เห็นหน้ากันเลยก็คือ train สดๆผ่านโซเชียลมีเดียเห็นไหมฉะนั้นอาชีพเทรนเนอร์ออนไลน์จึงเกิดขึ้นนะคะในยุคโควิดแล้วก็สร้างรายได้แบบปังๆนั่นเองเพราะคนเนี่ยชอบนะคะชอบความสะดวกสบายนะชอบความสะดวกสบาย พร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วนะคะฉะนั้นคุณลองถามตัวเองว่าเฮ้ยอาชีพไหนอะที่มันเข้ากับเรานะที่กล่าวมาทั้งหมด15อาชีพเนี่ยคุณถูกใจอาชีพไหนที่สุดนะคะอะไรที่เป็นคุณมากที่สุดคุณก็เลือกเลยนะคะแล้วลุยเลยค่ะเพราะว่ายุคโควิดมันไม่รู้ว่าจะไปจากเราตอนไหนเราก็ไม่รู้เนาะนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงแต่เราไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้ค่ะเราจง ทำในวันนี้น่ะให้ดีที่สุดหาความชอบของตัวเองแล้วเลือกในสิ่งที่มันชอบที่มันตรงกับเราแล้วทำมันเลยนะคะในยุคออนไลน์เนี่ยใครที่เข้าสู่เทรนด์โลกออนไลน์รวยปังทุกคนนะคะข้อดีของออนไลน์มีเยอะมากนะคะไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีพนักงานหลายๆคนไม่ต้องมี ไม่ต้องจ่ายค่าอุปกรณ์หรือว่าจ่าย อะไรที่มันแพงๆเนาะจริงไหม เราแค่มีตัวเรามีอุปกรณ์มีโทรศัพท์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้านเราก็สามารถสร้างรายได้ปังๆในยุคโควิดแบบนี้นะคะโอเคไหมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็กด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณนกนะคะแล้วติดตามคลิปหน้านะคะว่าคุณนกจะมาแบ่งปันในหัวข้ออะไรนะคะสำหรับวันนี้คุณนกไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าสนใจที่ธุรกิจนะคะก็ทักเข้ามาใต้ inbox นี้นะคะหรือทักเข้ามาในจิตลิงก์ก็ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ